ขอบใจศิลปินทุกท่าน แดนเซอร์เหมือนเดิม แถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งทั้งหมดจัดการ แถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง ความสวยงามอยู่หน้าเวทีเหมือนนางฟ้าประดับในงาน ย่อลงและยกมือขึ้น1 2 3สวัสดีค่ะปรบมือดังๆให้เขาด้วยพักผ่อนลูกสาว ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบรรณาธิการ ของดีจึงบอกต่อ ปุ๋ยดีมีคุณภาพ ปุ๋ยคุณออดปุ๋ยครูออดนี่ใส่ตรงไหนงามตรงนั้น
ใส่ตรงไหนงามตรงนั้น
มะละกอไม่ดกใส่ต้นมะละกอ
ใส่ใต้ต้น
นะครับแล้วมะพร้าวพริกมะเขือใส่ได้หมด มีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย
ตามกฎหมาย
มีตาการค้าด้วยปุ๋ยดีมีคุณภาพโดยปุ๋ยของ
คุณอ่อน
คุณออดนะครับต่อไปนี้ก็จะบอกข่าวบุญสักนิดหนึ่ง
จ้า
คณะกรรมการของเราถือไม้ไปบอกบุญอย่าปฏิเสธนะครับ
ทำไมล่ะ
เพราะส่วนหนึ่งเป็นการซื้อยาให้หลวงพ่อ
ส่วนหนึ่งเป็นยาเป็น
ซื้อยาให้หลวงพ่อรักษาหลวงพ่อ
ครับผม
และอีกส่วนหนึ่งเราแบ่งทำบุญเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ทางวัดเรา
ทางวัดใหม่จำปาทองของเรา
ทำบุญร่วมกันสักครู่เดียวศิลปินนักร้องใครอยากจะได้ลอตเตอรี่ของหลวงพ่อนะครับเลข
83
83อายุ83 84และเลขหน้าไม่เหมือนกัน
ครับ
เราจะมาประมูลกันตรงนี้ลอตเตอรี่ของหลวงพ่อเหลือมาประมาณ20ใบ
ไม่ถึงแล้วตอนนี้
ไม่ถึงแล้วเหรอ
เหลือประมาณสัก17ใบ
เข้าสู่บรรยากาศศิลปิน
เข้าสู่บรรยากาศการแสดงของเด็กนักเรียน
การแสดงศิลปินตัวน้อย
ครับก็นะเราวันนี้เรามีการแสดงของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองนะครับ5ชุดด้วยกัน
ครับ
นะครับก็ พวงมาลัยพวงละ10 บาทนะครับ
10 บาท
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับและการคล้องพวงมาลัยก็เดี๋ยวให้น้องๆหนูๆทำการแสดงเสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะให้น้องๆเดินไปหน้าเวทีเพราะถ้าคล้องบนเวทีเนี่ยเวทีมันสูง
ครับ ลงไป เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุตกลงไปนะ
ครับ
บาดเจ็บกันขึ้นมานะครับ
เอาละนะครับรายการมีดังต่อไปนี้เชิญครับคุณวุฒิวรชัย
ขอเรียนเชิญน้องๆนะครับกับการแสดงชุดที่1เลยครับกับน้องๆนะครับการแสดงชุด เพลงกลองยาวครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
น้องหนูแสดงออกวันนี้ชุดกองยาวศิลปินตัวน้อยอยู่ไหนขึ้นมาเลยครับ
ศิลปินลูกหลานของท่านนะครับกับวัดใหม่จำปาทองของเรานะครับกับโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองนะครับ
แต่ง ลูกหลานใครจำเอาเองเนอะ
จำกันเอาเองนะลูกหลานของใคร
ไอ้โก้ก็มาไอ้โก้
พกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
โกตีโกตี
ไม่มีคนนี้ไม่ได้เลยนะ ไม่มีคนนี้ไม่ได้เลยนะผู้ใหญ่
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาเป็นคนเปิดงานเดี๋ยวให้ดู
เหรอ
นะเขาจะต้องเป็นคนตี คล้องก่อนก็เรียกคล้อง
จัดระเบียบแบบไหนคุณวุฒิ
หันข้างดูให้ดี <laughs> เดี๋ยวตีไม่ดังนะ
เอาได้ดิ ขึ้นมาหมดยังลูก
มาหมดหรือยังมาค่อยๆทยอยมา
มา ทยอยเถิบให้เป็นเรียบร้อย
ทยอยมาเลยนะครับ
ดูจัดระเบียบกันนักเรียนคุณครูจัดระเบียบแบบไหน ลูกหลานของท่านเองเดี๋ยวจะมีดนตรีออกมาปุ๊บเขาจะต้องตีกลองยาวแสดงออกมาเลยใช่ไหมลูก
มาเลยนะครับ
อาจารย์ดนตรีที่เปิดซาวอยู่ไหนครับอาจารย์พงศกร จัดระเบียบด้วยอยู่ไหมพงศกรอยู่ไหมครับ
อยู่
อาจารย์ระเบียบ
นี่ อาจารย์บอกอยู่นี่
อยู่นี่นะ
ก็จะมีการแสดงทั้ง5ชุดนะครับหลังจากจบการแสดงของน้องๆหนูๆแล้วนะครับเราก็จะพบกับคุณส้มสุดาศรีลำดวน
น้องพึ่งบึงสามพัน
แล้วก็ติดตามไปด้วยน้องพึ่งบึง3,000ปิดท้ายด้วยวงดงจำปามิวสิก
ลูกหลานของท่านสวยงามขนาดนี้ดนตรีพร้อมไหมพงศกร พร้อมไหมดนตรีเราอาจารย์
มาเขาแสดงสด
พร้อมแล้ว
เอ้าเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนวัด
มา
ใหม่จำปาทองในชุดเพลงกลองยาวด้วยครั
เชิญ
บ
อ้าวมองอยู่ไหน
โอ้ยโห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 ย โหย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  โหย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  กองยาวเรานั้นลงในป่าเขาพามาเลงกองยาวเรานั้นลงในป่าเขาพามาเลงน่าดูสวยเด่น น่าดูสวยเด่นสมกับที่เป็นมรดกไทยเยาวชนรุ่นใหม่รักดนตรีไทยกองยาว พนมผ่านนมัสการสองมือประสานเหนือเกล้า ไหว้คุณพระคุณเจ้าเป็นมงคลชัยไหว้พระอิศวรเหนืออา พระนาฏฤาษี น้ำเพียงเกตผู้ประสาพระพิฆเนศที่เรืองเดชเกรียงไกร ไหว้ฤาษีโคดม พระฤาษีกาลยโก ขอให้ลูกรุ่งโรจน์จงโชคดีมีชัย ไหว้บิดาและมารดา และครูบาอาจารย์ทั้งสี่ทิศโลกา ไหว้พระรัตนตรัย โอ จะเป่าคาถามหานิยม ให้โชคชัยบุญนำลำสวยลำเด่นเป็นสง่า ลายลำได้ดัง จิตนา ดังเทพธิดาลอยมา เอ่ย เป่าปีตีกลองพระหงกองยาวหนุ่มสาวตีกลองเทิงกองเทิงกองคือกองยาวกองยาวของเราชาวไทยสำราญบาใจเชิญเสียงกองยาวของเราชาวไทยใช้แห่กองยาวจะแห่กฐินไปที่ไหนก็ดังมาได้สนุกสนานโบราณเขาใช้กองยาวใครมีมาโขนมาแลกมานะใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย ต้อนไว้ต้อนไว้ต้อนไว้เอาไปบ้านเราเอาไปหุงข้าวให้แม่เรากินแม่ไม่อยู่ให้ปู่เรากินดินดินสุกสุกแล้วก็ยกลงดินตะละลา อาหุย อาโห ลำกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ลำลำดูลำแม่ลำมหาหงส์โลกตังต่างคนต่างลำกันเอ๋ยเอ๋ยกันเอ๋ยช้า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 มหาหงส์โลกตังต่างคนต่างลำกันเอ๋ยช้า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 น้อยหรือแน่แม่ใช่บ้างแม่เชื่อระวังเจ้าเอ๋ย ไปเข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยตะวันน้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำรูปหล่อก็เชิญมาเล่นเนื้อเย็นก็เชิญมาลำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำมามาลำนะพี่เอ๋ย เอาแต่ช้าแต่เขาแห่ยายมา พอถึงศาลาเขาก็วางยายลง พอยายควักโคงก็เห็นแต่ช้าแต่ตะลา อาหุย อาโห ปักเป้าสลาเล่นลมชื่นชมกระชันกระชิดอารวาปักเป้าสายหางติ๊กติ๊กปักเป้าตัวเล็กกระแผงที่น่ารัก ยักษ์หนึ่งยักษ์สองยักษ์ครึ่งยักษ์ขึงขึงเป็นยักษ์ยักษ์ยักษ์ กลมกลมเขาเรียกมะนาว กลมกลมเขาเรียกมะนาว กลมกลมปองปอง อาหุย อาโห ใครจะรักใครใครฉันรักเมืองไทยของฉันคนเดียว เมืองใดใครมาของเกี่ยว เมืองใดใครมาของเกี่ยว รักเดียวใจเดียวฉันรักเมืองไทย ฉันรักพระเจ้าอยู่หัว ฉันรักพระราชินี ฉันรักพื้นป่าตะพี เมืองไทยมีอู่ข้าวอู่น้ำ ใครจะรักใครใครฉันรักเมืองไทยของฉันจงจำ ไม่อยากเข้ามาเหยียบย่ำ ไม่อยากเข้ามาเหยียบย่ำไทยไม่ใจดำถ้าท่านมา โอ้โอ้ชาวไทย ไม่ใช่คนอื่นคนไกล หมู่เราชาวไทยอยู่ใต้ในลมสามสี ในหลวงของเราใครเรารักเราเท่านี้ ที่องค์ราชินีที่ศักดิ์ศรีของไทย พระเมตตา ชาวไทย ทรงให้ได้สิ่งสร้างสรรค์ ให้เรา รักกัน รักมันไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้ผู้ใด เมืองไทยก็ทำความดีรวมรักสามัคคีน้องพี่รักกันด้วยใจ นกอีโป้งจะลงหนองไหน ไปลงหนองจอก ไปลงหนองบัว ไปลงหนองปี อาหุย อาโห สุขสนุกลำลองโยนโยนเพลงทำนองไทยแท้ สุขสนุกจริงแท้อย่าเชิญอย่าแช่ฉันมาลำลองเรื่องระบำน้องลำกับกองเพลง น้องพม่ากองยาวเริ่มหมอลำน้องกับกองเพลงทำนองพม่ากองยาว
เสียงปรบมือให้กับนั่นแน่น้องๆหนูๆนักแสดงชุดแรกด้วยนะครับ ในเพลงกองยาวนะครับ ก็เป็นชุดแรกขอเรียนเชิญน้องๆหนูๆถ่ายเซลฟี่ก่อนเลยข้างบนนะแล้วก็ค่อยเดินลงนะครับ
ถ่ายภาพก่อน
ไปรับพวงมาลัยด้านล่างพวงมาลัยอยู่ด้านขวามือของเรานะครับ
ได้ ตามแถว
ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ
ตามแถวเลยลูก
ที่จะคล้องพวงมาลัยให้กับลูกหลานของท่านนะครับพวงละ 10 บาทเท่านั้นเอง
แถว ที่สอง แถวที่สาม
นะครับพวงละ10 บาทนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษานะครับให้กับโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองของเรา
ครับ
นะครับมีหลายไซส์หลายรุ่นนะครับตั้งแต่เด็กป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 นะครับ
เด็กเดี๋ยวนี้มีความสามารถโดยอาจารย์ผู้สั่งสอนผู้สอนวิชาให้
ครับผม
อาจารย์พงศกร
อาจารย์พงศกรแก้วจบ
นะครับ แล้ววันนี้ลูกๆหลานๆชุดแรกผ่านไปเตรียมอะไร
พร้อมด้วยท่านผอ.นะครับท่านผอ.ปาจรีวิเศษชัยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่จำปาทอง
ใครจะได้พวงมาลัยเยอะรางวัลนี้เป็นพวงหนึ่งกี่บาทครับ
พวงละ10 บาท
10 บาทใครได้รางวัลเยอะกว่ากันนะครับอ้าวถ่ายรูป
<laughs> เราไม่มีรางวัลขวัญใจพวงมาลัยนะผู้ใหญ่ผมประกวดร้องเพลง
ไม่มี ไว้ปีหน้าไว้ปีหน้า
เอาไว้ปีหน้าเอาไว้ปีหน้า
ลูกใครหลานใครก็แล้วกันเนาะ
อ้าวลูกใครหลานใครมาดูกันเอานะครับของพวงมาลัยกันเอาใครที่ยังไม่มีพวงมาลัยไปซื้อด้านขวามือได้เลยนะครับ
พวงละ10 บาท
เป็นพวงละ10 บาทเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆนะครับโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองของเรานะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารกลางวัน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสื่อการสอนนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง
หรือ จะเป็นนมจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆครูบาอาจารย์อาจารย์ใหญ่ก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาด้วย
ครับผม หรือใครที่จะร่วมบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนก็ได้
ครับ
นะครับบริจาคที่ท่านผอ.ปาจรีนะครับ
ข
วิเศษชัยได้
องพวงมาลัยเสร็จเซลฟี่ได้เลย
เซอร์ฟี่กันได้เลยอ้าวนะชุดที่สองมา
เดี๋ยวก่อน
ชุดที่สอง ว่า
เดี๋ยวชุดนี้ไปก่อน
เดี๋ยวชุดที่สองให้มาเตรียมตัวไว้ก่อนไง
นะ ในขณะที่
ในขณะที่ชุดแรกกำลัง
เซล
ฟี่กันอยู่
เราขออนุญาตนอกวงนอกคำพูดนิดหนึ่ง
ครับ
ยินดีต้อนรับท่านดร.อเนกพันธุรัตน์
ผู้บริหารค่ายเพลงพันธุรัตน์และคอร์ด
นะครับท่านมานั่งโต๊ะกับศิลปินรับประทานอาหารได้ข้างเวทีนะครับท่านดร.ครับ
ครับผม
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจกับศิลปินพวกเรา
และท่านยังเป็นหัวหน้าสถานีวิทยุนะครับ
ทัพบก
ทัพบก
จังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรีด้วย
นะครับเรียนเชิญท่านดร.
มาให้กำลังใจกับหลายๆศิลปิน
ชุดต่อไปขึ้นมาแล้วครับคุณวุฒิ
ครับผม เป็นชุดที่สอง ชุดสองก็จะ